สตรีมเกมกันจ้า โอ้ my god อันนี้คือเกมหลบหลีกใครอยากเล่นบ้างจ้า
ไม่อยากเล่นเราอยากดูโทรศัพท์ตอนเนี้ย
โอ้
เราจะดูหนังเราแล้ว
ที่ตอนนี้ อ้าวทำไมมาอยู่ข้างบนล่ะเราจะลงไปข้างล่างดีไหม การไลฟ์อันนี้ก็จะมาประมาณสองนาทีนะคะ my god เออเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่านูบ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 ค่ะนูบนูบ เข้าไปไหนอุ้ยพี่ตาโบน
โอ้โหย เสร็จยัง
ตาโบนตาโบนแป๊บนึงสิตาโบนมา
โอ้ ย
ตาโบนจ้าตาโบน ไปแล้ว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 
น้าป้าคืนตังยัง
ขึ้นนี่
คืนตังยังร้อยนึงอะ
ขึ้นแล้วไง
ฮะ
ขึ้นแล้ว
ไอ้เว้นคืนตังน้าป้ายังหกสิบบาท
เอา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 ยังไม่ได้ขึ้นตังจ๋าอุ้ยสาสาสาลูบากู ซาลูบากูซาลิปี้ซาลิปี้จมูกยาว โอ้อย่าหันมาทางฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะจ๊ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งนี่วิ่งวิ่ง วิ่ง เร็ววิ่ง ตามไหมไม่ตาม
บิงขับเพียงที่เป็น นะ
จะถักให้
ขี้เกียจ
ก็บอกว่าถักให้ไง
พรุ่งนี้ต้องสระผมแล้วอ้วนสระตอนไหนเนี่ย ฮะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นแล้วมันจะแห้งไหมล่ะ
นูบ เอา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 ไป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  เอา
เอาเสร็จยังเขาจะดูโทรศัพท์
แป๊บนึงชีครับ
โทรศัพท์เข้าแล้วนะ
สวัสดีค่ะ ฉันกำลังจะดูนะฮะโอ้เขาจ้องมาเล่นที่ฉันแล้ว ไม่รู้อ่ะ เขาจะจ้องมาเล่นที่ฉันแล้ว
ป้าไม่ได้ซักรองเท้ารองเท้าป้าบนอีกแน่เลย
ฉันรีบไปนะ
ไปซักคุณบ้านก็ได้วะ
โอเคค่ะจบแล้วบ๊ายบาย